โอ้มึงเปิร์กวงไม้ เรียบร้อยดีเจียน แตะเครื่องหมดกำลังแน่นอนเฮ้ยไม่มีวะ
ไม่มีไม่มีตัวนี้ไม่มี
เป็นไปได้อย่างไร โอ้นี้กูมาเกิดคอมแมปด้วยโอ้โหเกิดกลางก็ได้
วิ่งมาว่ะ
เก้าวิเห็นไหม ที่นี่ที่ไหนใช่ที่นั่นหรือเปล่า ทำไมไม่เห็นคนเดียววะ คุณสันติสุขมาไหนอ่ะ ไม่ใช่นี่หว่าไอ้เหี้ยนี่มันผักกะ วันโอเคร็อก เหยียบเครื่องแม่งเลยมันมีตัวใกล้เลย วันโอเคร็อก อ้าวมัวแต่วิ่งดูหลังติดเท่านั้นนะ
แล้วไม่รู้ มันหลงว่ะมันหลงว่ะ อีเจนมันหลงว่ะ
มึงทำอะไร ตัวกูก็หลอกใครไม่ได้ เบ่งพลัง
หิวไหมมีธานานะ หิวไหม มันไม่ชินอ่ะ
ไม่ชินอะไร
เธอยาเธอเอามาแกล้งเพื่อนปะเนี่ยถามจริง
แกอะไร
เอาเล่นตัวเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมตีส่งอิมเวอร์ชันมาแปลกๆตีเหรอ ไม่ใช่หรอกเธอไป ถ้าตีตะโกนดักตีไม่ดูตีมหรอก
แม่งแขวนเลย รีบ ออกเกมวันหนึ่ง
อ่า ช่วยยังช่วยไม่ได้
มันช่วยไม่ได้ใช่ใช่
เขากลับเขากลับไป
ฮิวกันอยู่โอเค เอ่อ what's up man โอ้คาขาพอดี ฮิวเสร็จเยี่ยม หนึ่งเครื่องล้มสาม
ปั่นห้องเครื่อง อ๋อ เล่นคนละเกมเป็นเกมอะไรอะ หิวจริงว่ะ ไม่กินหรอก แค่นี้แก้มหน้าบานละ
ไว้ใกล้ตรงนู้นเยี่ยม
ฝากไปช่วยหน่อยสิครับ อ๋อไม่ได้เพื่อนพอดีนี่หว่า เดี๋ยวไปช่วยเอง
อยู่ใกล้อยู่ใกล้พอดี
ไป
มาเพื่อนเลิฟฉันทิ้งให้ <laughs> อันนี้อ่ะ ต้องหลบทางต้องหลบทางก่อน เฮ้ยเครื่องนั้นข้างหน้า นี่เครื่องนี้
เครื่องนี้ใช่ปะเครื่องเก่าที่ปั่นไม่เสร็จอะ
ได้สามคน
ซนจริงๆเลยนะมึงเนี่ยซนจริงๆเลย
เธอแต่เนี้ยหลอดมันปกติอะเล่นตาก่อนๆอะหลอดมัน ดิ้นเร็วๆไงไม่รู้อะ
หลอดมันดิ้นเร็ว
อืม
ๆบอกไม่ได้เหมือนกันครับโอ้
มา Mob มา
นั่งฮิวกันอยู่ในโรงนาเห็นชัดเลย
เจอฉัน
ซัมนี่น่าจะสอนแล้วล่ะ
อุ้ย อะไรอะ กดโดนอะไรวะเนี่ยจอเทาเลย มันเป็นเกมยังไงล่ะเธอชวนฉันเล่นแต่นางไม่รู้เลยมันเป็นเกมแบบไหน เก็บเวลเหรอ
บอกไม่ทัน
ต้องวิ่งติดฉันล้มแล้วล่ะ ไฟล์เกมพี่หายเมื่อกี้ออกไปกดซ่อมด้วยคือยังไงนะ
เฟสสอง
งงว่ะ
ก็กดซ่อมตรวจสอบไฟล์เกมไง ไอ้ทากานี่มันลุกเองได้นี่หว่าเอ้ยไม่ใช่ดิคนติน คำนวณผิด
ใช่นะก็อยู่
อยากจะจุกอะไรขนาดนั้นนะฮะ
โอเค ที่ไม่เลี้ยวผิดนี่คือไม่ได้แขวนเนี่ย
ตั้งอยู่ไหนอะ
อยู่มุมนู้น
ห้อง
ไม่
นะพี่
เครื่องลั่นยัน
ได้อยู่ตรงนู้นเหรอไม่ได้อยู่ตรงนู้นเหรอ
อยู่ตรงนู้นแต่เพื่อนวิ่งไปจุกตรงนู้นนะเอาเครื่องนู้นเหรอ
อ่าตรงนู้น
มันวิ่งตามรอยเลือดเธอ่มาฮิวหน่อยดิ
ไม ไม่น่าอยู่หรอมั้ง
เฮ้ยข้างหลังอ่ะไม่ฮิวมันก่อนเหรอ ธานาเด้อ
นิว
ปั่นไม่ขึ้นเด้อธานาเด้อ
นิวใครก็ได้สักคนหนึ่งอ่ะพี่ใช้เข็มแดงไปแล้ว
เจ็บสี่อ่ะ
พี่ใช้เข็มแดงไปแล้ว
โอ้มันเป็นอะไรวะเนี่ยกด อ่ะไปฮิวให้พี่เขาก่อนสักหน่อย
พี่เขาฉีดเข็มแล้วไง
อ๋อพี่เขาเปลี่ยนไปแล้วไม่ได้ไม่ได้ฟังเลย ได้กี่คนโอเค แต่ว่าเสร็จมาครึ่งนะ
เสร็จเสร็จ
พี่เธอเขามีสาวขาวปะ
ไม่เห็นมีเลย
ตายแล้วนี่หว่า
แล้ว
โอเคกำลังมามาละ เจอสาม
ปะ แม่งมีธานา
โอ้โอ้ย อยู่ตรงนี้เลยเหรอ
อืมไม่มีธานา แล้วปั่นเครื่องต่อไปจะขึ้นไหมเนี่ยมาปั่นข้างไหนเราไปช่วย
เฮ้ย
ตรงมาเลยอ่ะ ตอนที่เราปั่นเครื่อง
วิ่งกลับไปรอบนอกใช่ปะ
อืมรอบนอก
เอ๊ะ
หรือเธอจะรอประตูฉันได้
<laughs>
จะทันปะวะ
ทันดิ
เธอเธอต้องรอประตู เธอต้องรอประตู เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ได้ออก
ประตูอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวมันจะไม่ได้ออกอีก
มันไปประตูฝั่งนู้นแล้วกัน
เธอเปิดเธอเปิดเดี๋ยวฉันรอช่วย
โอ้ประตูฝั่งนี้ก็ใกล้
ต้องมีอยู่สักเหนือนะ
ใกล้ อุ้ยเธอประตูมันเจอฉันเธอช่วยเลย
สองอันสี่เครื่อง ไหนมึงเหนียวเหรอ
อ่ามาทันปะน่ะ
ไปเลยไปเลยเล่นไปเลย
ฮะอ้าว
เจอไม่ใช่เหรอเจอสโนไวท์ไม่ใช่เหรอ
อ้าว
มาทันไหมอ่ะ
สรุป
เปิดเลยเปิดเลย
กำลังเปิดอยู่
<laughs> สรุปเลยให้เล่นเลยหรือให้เปิดเลย
เปิดเลย
เธอวิ่งมาประตู
เจอหลุม เย็ดเค
ไม่ทันอ่ะ
ฉันนึกว่าเปิดตรงนู้น
โอ้ ข้างหูกูเลย
เปิดไม่ทันด้วย หลบไปก่อนหลบไปก่อน ชุบโอ้
เอ้ยไปเลยครับเลยไม่ต้องดึงหรอก อืม
แขวน
เอ้า
อืม
แต้มจะสองขีดเลย
มันช้ามันมีทานามีทานามีทานา พี่เข้าไปก่อนนะหนูมีขวดนม
โอ้โห
เข้าไปเข้าไป
ใกล้ๆเลยอ่ะ <laughs> ใกล้ประตูมาก
ไปอีกฝั่งดีกว่าวะ ยังไง
บัง ไม่ทันเอาเลยเข้าเลย
ไม่ทัน
Mob เข้าเลยเธอเชื่อฉัน ฉันดึงแล้วต้องไปแล้ว
อย่างน้อยก็รอด
แล้วสองไปเลย ขี้เกียจแล้วอยากเล่นใหม่แล้ว
อยากมาเจอมา
พี่เปิดไปอีกประตูนึงแล้ว
เอ๊ะ
บอกกูรักเฉย
เฮ้ยทำไม
เธออย่าเพิ่งนะ มันคิดว่าฉัน
เออ เออ Mob แล้วเธอมันไม่อุ้มโทวาน่า
ฉันมีตายยากเขานึกว่าฉันล้มเข้าประตู
พี่ต้องเข้า พี่เขาต้องเข้าประตูปะหรือไง
แล้วสรุปว่า Mob รอดไหมเนี่ยอย่างน้อยก็สองอ่ะ
หรือว่า รอดรอดรอดอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
รอดไหมอ่ะ
รอด
มันปะมัน
จะ
รอด Mob
ไปยัง
ช่วยเนี่ย
Mob
เธอมันไปยัง
มันไม่ไปหรอกเธอต้องพี่ต้อง ต้องใกล้ต้องให้ฉันใกล้ตายอีกนิดนึง
มันอยู่เฝ้าอ่ะมันอยู่เฝ้าอ่ะ
แล้วพี่เข้าประตูไปอ่ะพี่ต้องเข้าประตูไปอ่ะ พี่ต้องเข้าประตูไปเลย
พี่พี่มีอีกประตูนึง
Mob
โอเค พี่ไปอีกประตูนึง
โอเค ไปได้โอเคไปบังบังบัง Mob ไปไหนฉันจะบังให้เธอ
ฉันมีตายยากไง
อ๋อฉันลืมฟังอ่ะฉันลืมฟังอ่ะเธอ